ครับนี่อ๋อ นะครับ หลังจากที่นะครับ คลิปที่ผ่านไปนะครับ อันเดียวกันนี่แหละครับ คลิปเดียวกันเด้อนะครับ กับคลิปนี้ครับ พอดีอยู่ผู้เดียวเนาะครับ ก็ต้องครับ อยู่คนเดียว ผู้เดียว ถ่ายผู้เดียวเนาะครับ นี่ครับ นี่คือนะครับ กะด่างนะครับ มีลูกแน่ มีหัวหนามแน่เนาะครับ นี่ ปล่อยให้นะครับ เขานี่ได้ไปสร้างฮังธรรมชาติใหม่นะครับ บ่ได้ฆ่าได้ทำลายเขาครับ ครับ สมัยก่อนก็จะว่าเนาะ โพนโพนเห็นคนละให้บินขึ้นฟ้า ฮอดปีหน้าจั่งลงมานะครับ เพิ่นว่าเนาะ โพนโพนมึงเห็นคนให้มึงบินขึ้นฟ้า ฮอดปีหน้ามึงจั่งลงมา โอ้ ปีหน้าไปเลยนะครับ แต่ว่าเอาไปโดนนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ บ่มีหยังหลายเนาะ หาแนวมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ว่าบัตเตอร์เหิงบันทึกมื้อนี้แหละครับ วันที่ 29 บ่ครับ 29 กค เดี๋ยวเนาะ แต่จำบ่ผิดเนาะ 29 กค ครับ น่าสิแม่นเนาะครับ เอ้า เพราะว่าน่าจะ 29 นะครับ บ่ 29 ก็ 28 นะครับ ลืมเบิ่งวันที่กันแล้วกันนะครับ กค 256 ครับ 256 64 วันพฤหัสหรือวันศุกร์ครับ เอา ทั้งหมดใส่กันแล้วกันนะครับ บันทึกวันที่ก่อนที่ถ่ายวิดีโอกันเลยครับ นี่นะครับ เอา มีแน่ครับ มีแน่อยู่ นี่นะครับ พ่อน้ำมีแน่อยู่แล้วครับ มีแน่อยู่ครับ เอาครับ นี่นะครับ ฝากพี่เตือนน้องครับ เราเคลียร์ค่อยๆ นะครับ ค่อยบ่เฮ็ดแฮงบ่เป็นหยังดอกครับ ค่อยเฮาจะไปทำลายให้เขาต้องเจ็บต้องปวดนะครับ ครับ บ่ว่าหยังนะครับ ทุกชนิดนะครับ บ่ต้องการความรุนแรง บอกว่าผมไม่ต้องการความรุนแรง ผมต้องการสันติวิธีที่ดี ว่า <laughs> ครับ ซุมื้อสมัยคุมื้อเนาะครับ แม้แต่ลูก แม้แต่ไผก็ตามนะครับ คุมื้อนี้นะครับ ต้องการความรุนแรง บ่แม่นสิว่ากลัวเกกแน่ล่ะ จะถือตะค้อนไล่ตีกันนะครับ ถือตะปืนไล่ยิงกัน มันก็ตายถิ่มมาจนเหลือคนมันสิเหลือบ่นะครับ สิมาเหลือหยัง ปากขึ้นแน่ก็จะแต่สิแบกอาวุธไล่กัน ผู้มีอาวุธก็จอบแต่สิไล่กัน ผู้บ่มีก็แล่นหลบหัวซุกหัวซุนอยู่ อันที่บอกกันดีๆ บอกกันดีๆ ก็ได้ เพิ่นว่าคุยกันดีๆ ก็ได้เพิ่นนะ ไม่ต้องใช้ปืน ไม่ต้องใช้อาวุธเพิ่นนะ นี่นะครับ โอเคนะครับ มีแนวนี้นะครับ ฝากพี่น้องกันแล้วกันเนาะครับ บ่เลียน บ่ลอกเลียนแบบเพิ่นว่า เอา บ่ตกความเก่าจะหมอนี่เพิ่น อ่ะ ขอบคุณพี่น้องกูหม่องกูบ่อนเนาะ ครับ น้องกูบ่อน ทำเนี่ยนะครับ อายุดีมีแฮงครับ อุปมาการ์อย่าตกนะครับ สู้ๆ ไปด้วยกันครับผม สู้ไปด้วยกัน สู้ไปได้ไกลเนาะ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับ ในเขตต่างๆ เนาะ มื้อวานนี่ครับ มื้อวาน มื้อก่อนเนาะ มื้อวันที่ 20 27 28 กันแล้วกันเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ 28,000 คนนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ช่วยแชร์ไปนะครับ คลิปผมถ้าไว้เป็นประโยชน์นะครับ มีสาระมั่ง บ่มีสาระมั่ง บ่มีสาระมั่ง จึงบอกว่าข่าวสาระบันเทิงนะครับ เล็กๆ น้อยๆ ในเขตชุมชน ในเขตท้องที่ท้องถิ่นนะครับ บ่ได้เฮ็ดใหญ่คือเพิ่นดอก บ่ได้อ่านข่าว บ่ได้ไปด่าผู้นั้นผู้นี้คือเพิ่นครับ เพิ่นว่าทำเท่าที่เราจะทำได้ เพิ่นว่าอย่าเฮ็ดเกินตัวเจ้าของนะครับ เพิ่นว่าปากแต่น้อยอย่าไปจาสิกินช้างครับ มันอมมาได้ช้างมันตัวใหญ่ครับ เฮ็ดเท่าที่เฮามี ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ เพิ่นว่านะครับ ฝากพี่ฝากน้องในเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ในเขตประเทศไทย ผู้ที่เบิ่งคลิปผมนะครับ ฝ่ายงามๆ ครับ กดแชร์ให้แน่ กดซับสไครบ์ให้แน่นะครับ กดซับสไครบ์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ถ่ายคลิป ได้เฮ็ดบล็อกก็แกกให้พี่น้องเนี่ยเบิ่งคลายเครียดไปมื้อๆ นะครับ สู้สู้ครับ สู้ไปด้วยกัน สู้ไปได้ไกล อยู่ดีมีแฮงครับ เจริญเจริญทุกคนครับผม อย่าเจ็บอย่าจน ห่างไกลแต่ไม่ห่างกัน สู้สู้ครับผม สวัสดีครับ